ขึ้น 50 เลขลาว เอาตัวใดล่ะเลขลาว โอ้ ฮานอย เอามาตอนไหนยาก ไทยรัฐทีวีเท่านั้นแหละวัน ก็เดี๋ยวเฮ็ดไว้ ไว้ในวัด อบต. แก้ไว้จะตัว จังว่าดีนำ สร้างมันมาด้วย บ่ออกแบบมาจังซี่เขาเจ้าว่าซุมสร้างมาว่าจากมาเทลาดเลยเทหาบเลยบ่มีคลองแหม
ครับ
บ่มีร่องกลางพ่อก็เลยว่าบ่ได้บ่ให้เฮ็ด คันเฮ็ดร่องกลางสิเฮ็ดให้เฮ็ดเพราะว่ามันจังสิหม่องระบายน้ำออกจากนี้ได้เวลาฝนตกมาเพราะว่าพื้นมันต่ำตัวนี้ถนนมันสูง มันบ่มีน้ำระบายไปก็เลยบอกให้สร้างเฮ็ดออกมาแบบนี้ให้ระบายน้ำออกไปได้อยู่แถวๆนี้เหมือนกันนี่เนี่ยหลายๆหลังอยู่นี่
เป็นแบบนี้เฮาได้รับความเดือดร้อนบ่ครับในการสัญจรไปมา
บ่มีดอกจังนี้มานี่ก็บ่มีหยังดอก
เคยเกิดอุบัติเหตุบ่ครับ
บ่เคยเกิด
คือ ถนนเส้นนี้ก็คือเฮาออกแบบเองเพราะว่าเฮาเป็นคนที่ใช้สัญจรอยู่ตลอดแม่นบ่ครับ
ครับ ครับเพราะว่าผมอยู่กับนี่ผมก็เลยออกแบบจังซี่อยากให้น้ำระบายออกไปพ้นซั่นน้ำสิระบายว่าซั่นก็คือนี่ซ้ำสาปลานี่บอกตลอดโลด ฝนตกมานั่น แต่นี่มันตกแห้งมันยังล้นของมันพี่อยู่ อันแห้งอีนี้หรอกเบิดมื้อเบิดคืนเบิด2มื้อ3มื้อ
เหตุผลที่สร้างก็เพื่อแก้ปัญหาเดิมนะครับ เป็นถนนดินนะครับ น้ำมันจะท่วม ชาวบ้านก็เลย เรียกร้องให้เรา เข้าไปแก้ปัญหา เราก็เลยเข้าไปแก้ปัญหาให้ครับ เพื่อป้องกันน้ำท่วม แล้วก็ให้ ชาวบ้านสัญจรไปมาได้สะดวกครับ เนื่องจากซอยตัวนี้จะไม่ใช่ซอยหลักในการสัญจรนะครับ เป็นถนนเข้าไปในซอยของชาวบ้านนะครับ เข้าไปในบ้าน แต่ไม่ใช่หลังเดียวนะครับ มีหลายหลังที่ใช้ในการสัญจรนะครับ เนื่องจากว่าถนนมันแคบ ถ้าเรา สร้างรางระบายน้ำทั้งสองข้างนะครับ จะทำให้ถนนแคบและการสัญจรไปมาของชาวบ้านจะไม่สะดวกนะครับ เราก็เลยมีเหตุจำเป็นนะครับ ต้องสร้างรางระบายน้ำไว้ตรงกลางนะครับ แล้วการสร้างนี้ก็ชาวบ้านก็มีความพึงพอใจนะครับ เป็นข้อเสนอของชาวบ้านเองนะครับ อยากได้รางระบายน้ำตรงกลางนะครับ